เราช่วยให้คุณเริ่มต้นใหม่ได้อย่างมั่นใจ งานแม่บ้าน พี่เลี้ยง หรือคนดูแลผู้สูงอายุ สมัครวันนี้มีงานดีๆรอคุณอยู่ค่ะ สวัสดีค่ะ เจอกับปุ๊กจากเพจแม่บ้านดีๆเซอร์วิสอีกแล้วนะคะ วันนี้จะมาแจ้งงานรายสัปดาห์ทั้งหมด 10 งานค่ะ งานแรกจะเป็นงานพี่เลี้ยงน้องไปกลับค่ะ เงินเดือนอยู่ที่ 16,000 บาท อยู่ที่รามอินทรากม.8 ค่ะ ที่บ้านมีนายจ้าง 3 คนไม่มีสัตว์เลี้ยง เข้างาน 8 โมงไปจนถึง 5 โมงเย็นค่ะ หน้าที่ก็คือดูแลน้องแรกเกิด 1 คน ดูแลทุกอย่างที่เกี่ยวกับน้องเลยทั้งหมดค่ะ มีวันหยุดให้ 4 วัน มี OT ให้ 600 บาทค่ะ ต่อไปก็คืองานแม่บ้านกึ่งพี่เลี้ยงค่ะ เงินเดือนอยู่ที่ 14,000 ไปจนถึง 15,000 บาทเลย แล้วก็อยู่ที่ชลบุรีค่ะ มีนายจ้าง 3 คนไม่มีสัตว์เลี้ยง ขอคนที่สามารถไปทำงานต่างจังหวัดได้นะคะ เพราะต้องไปทำงานที่ชลบุรีเลย แล้วก็หน้าที่ก็คือดูแลน้อง 1 คนค่ะ อายุ 2 ปี ดูแลทุกอย่างที่เกี่ยวกับน้องเลยค่ะ หน้าที่ก็คือทำความสะอาดภายในบ้าน ซักผ้ารีดผ้า อยู่กินฟรีกับนายจ้างค่ะ แล้วมีวันหยุดให้ 4 วัน มี OT ให้ 500 บาทค่ะ ต่อไปก็คืองานแม่บ้านกึ่งพี่เลี้ยงค่ะ เงินเดือนอยู่ที่ 14,000 ไปจนถึง 15,000 บาทเลย อยู่ที่ราชพฤกษ์ค่ะ มีนายจ้าง 3 คนไม่มีสัตว์เลี้ยง หน้าที่ก็คือดูแลน้อง 1 คนอายุ 2 ปีค่ะ ดูแลทุกอย่างที่เกี่ยวกับน้องเลย แล้วก็ทำความสะอาดภายในบ้าน ซักผ้ารีดผ้า มีที่พักให้อยู่ฟรีกินกับนายจ้างค่ะ แล้วก็มีวันหยุดให้ 4 วัน OT มีให้ 500 บาทค่ะ ต่อไปก็คืองานแม่บ้านทั่วไปค่ะ เงินเดือนอยู่ที่ 15,000 บาท อยู่ที่เยาวราชนั่นเองค่ะ ที่บ้านมีนายจ้าง 5 คน เป็นบ้าน 7 ชั้นค่ะ ไม่มีสัตว์เลี้ยง ดูแลทุกอย่างที่เกี่ยวกับรักษาความสะอาดภายในบ้าน ซักผ้ารีดผ้า อยู่กินฟรีกับนายจ้างเลย แล้วก็มีวันหยุดให้ 4 วัน มี OT ให้ 500 บาทค่ะ ต่อไปก็คืองานแม่บ้านกึ่งพี่เลี้ยงนะคะ เงินเดือนอยู่ที่ 13,000 ไปจนถึง 15,000 บาทเลย อยู่ที่เพชรเกษม 28 ค่ะ มีนายจ้าง 5 คน มีหมาเล็ก 1 ตัว ดูแลน้อง 2 คนค่ะ อายุ 4 ปี 10 เดือน แล้วก็ 3 ปีค่ะ เน้นดูแลน้องคนโตเป็นหลักค่ะ ดูแลทุกอย่างที่เกี่ยวกับน้องเลย แล้วก็ทำความสะอาดภายในบ้าน ซักผ้ารีดผ้า มีที่พักให้อยู่ฟรีกินกับนายจ้างค่ะ แล้วก็มีวันหยุดให้ 4 วัน OT 500 บาทค่ะ ค่ะต่อไปก็คืองานแม่บ้านกึ่งพี่เลี้ยงค่ะ เงินเดือนอยู่ที่ 18,000 บาทเลยค่ะ อยู่ที่สะพานควาย มีนายจ้าง3คนไม่มีสัตว์เลี้ยงค่ะ ดูแลน้องแรกเกิด1คนค่ะ ดูแลทุกอย่างที่เกี่ยวกับน้อง แล้วก็ทำความสะอาดภายในบ้าน ซักผ้ารีดผ้า กินฟรีอยู่กับนายจ้างค่ะ มีวันหยุดให้4วัน OT ให้800 บาทค่ะ ต่อไปก็คืองานแม่บ้านทั่วไปค่ะ เงินเดือนอยู่ที่ 12,000 บาท อยู่ที่พหลโยธินนั่นเอง ที่บ้านจะมี5คนค่ะ มีหมา 27 ตัว แต่มีคนดูแลแล้วนะคะ เพราะว่า เขาจะมีหมาแล้วก็มีคนดูแลอยู่ ไม่ต้องได้ดูแลอะไรเลยค่ะ แล้วก็ทำความสะอาดภายในบ้าน ซักผ้ารีดผ้า มีที่พักให้อยู่ฟรีกินกับนายจ้างค่ะ แล้วก็มีวันหยุดให้ 4 วัน OT 500 บาทค่ะ ต่อไปก็คืองานแม่บ้านกึ่งพี่เลี้ยงค่ะ เงินเดือนอยู่ที่ 14,000 บาทถึง 15,000 บาทค่ะ อยู่ที่ประชาอุทิศค่ะ ที่บ้านมีนายจ้าง3คนไม่มีสัตว์เลี้ยงนะคะ ดูแลน้อง1คนอายุ2เดือน ดูแลในส่วนของน้องทั้งหมดค่ะ แล้วก็ทำความสะอาดภายในบ้าน ซักผ้ารีดผ้า มีที่พักให้อยู่ฟรีกินกับนายจ้างค่ะ แล้วก็มีวันหยุดให้4วัน OT 500 บาทค่ะ ต่อไปก็คืองานแม่บ้านกึ่งพี่เลี้ยงนะคะ เงินเดือนอยู่ที่ 15,000 บาท อยู่ที่รามอินทรากม.9 ที่บ้านจะมีนายจ้าง3คนค่ะ มีนกแก้ว1ตัว หน้าที่ก็คือดูแลน้อง1คนค่ะ อายุ3ปี5เดือน ดูแลทุกอย่างที่เกี่ยวกับน้องเลยค่ะ แล้วก็หน้าที่ก็คือทำความสะอาดภายในบ้านซักผ้ารีดผ้าด้วย มีที่พักให้อยู่ฟรีกินกับนายจ้างค่ะ แล้วก็มีวันหยุดให้4วัน OT 500 บาทค่ะ และงานสุดท้ายนะคะ จะเป็นงานแม่บ้านกึ่งคนดูแลผู้สูงอายุเงินเดือนอยู่ที่ 14,000 ไปจนถึง 15,000 บาทค่ะ อยู่ที่สายไหม มีนายจ้าง2คนไม่มีสัตว์เลี้ยง หน้าที่ก็คือดูแลผู้สูงอายุ1คนค่ะ อายุ 70 ปี ร่างกายยังแข็งแรง ต้องการคนที่อายุ 30 ถึง 35 ปี สามารถขับรถมอเตอร์ไซค์ได้ค่ะ แล้วก็ทำความสะอาดภายในบ้าน ซักผ้ารีดผ้า แล้วก็ขอคนที่ทำอาหารได้ด้วยค่ะ มีที่พักให้อยู่ฟรีกินกับนายจ้าง แล้วก็มีวันหยุดให้ 4 วัน มี OT ให้ 500 บาทค่ะ ค่ะ และงานทั้งหมดนี้นะคะ หากใครกำลังสนใจอยู่สามารถติดต่อเข้ามาสอบถาม หรือเข้ามาสมัครที่บริษัทได้เลยนะคะ บริษัทจะอยู่ที่จรัญสนิทวงศ์ 82/1 เปิดบริการทุกวันไม่มีวันหยุดค่ะ ตั้งแต่ 8 โมงครึ่งไปจนถึง 6 โมงครึ่งนั่นเองค่ะ และหากใครสนใจนะคะ งานดีๆแบบนี้รอคุณอยู่นะคะ เข้ามาสมัครกันเยอะๆนะคะ หรือหากนายจ้างคนไหนสนใจสามารถติดต่อเข้ามาสอบถาม ไม่ว่าจะเป็นแม่บ้าน พี่เลี้ยงหรือคนดูแลผู้สูงอายุหรือกรรมกรอื่นๆนะคะ ก็สามารถติดต่อสอบถามเข้ามาจ้างงานได้ค่ะ ปรึกษาฟรีก่อนจ้างงานนะคะ วันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
ห้องครัวหรือโซฟาบ้านแม่บ้านดีดีจะช่วยดูแลให้คุณได้พักไม่ต้องเหนื่อยท้า